ดูครับจังหวะวางซ้ายของน้องแอน และจังหวะถีบครับ คาโรลีนาเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัด 1-2 แล้วเติมด้วยแข้งขวา โอเคเบียดตั้งแต่ยกแรกครับ เจอแข้งซ้ายของน้องแอน แล้วจังหวะลงล่างแล้วโอ้โหนี่ครับ ขวามาซ้ายคืน จังหวะทิ้งด้วยหมัดซ้ายของน้องแอน คาโรลีนา ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเสียบด้วยเข่าขวาครับน้องแอนเสียบด้วยซ้ายคืน และนี่ครับจังหวะเสียบซ้ายแล้วพยายามจะขวางหน้าครับน้องแอนเสียบซ้ายครับโอ้โหคาโรลีนาโต้ด้วยเข่าซ้ายแต่เจอเข่าซ้ายของน้องแอน นี่ครับอาชีพของแกเลยครับ แล้วจังหวะวางซ้ายเจอขวาสวนครับ คนละดอกคนละทีครับ อย่างที่เอฟบอกแล้วครับอยู่ที่คันจุดเกิดเหตุนี่ครับจังหวะเสียบซ้ายเจอเข่าซ้ายสวน แม่ไม่มีใครยอมใครเลยครับพยายามจะกระชากเหลี่ยมแต่เจอขวางหน้าเสียบครับ น้องแอนเสียบด้วยซ้ายคาโรลีนาตีด้วยขวาแล้วนี่ครับถอดมาเสียบเลยครับ สนุกจริงๆครับ
โอ้โหครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ ปักเข้าไปอ้าวสามด้วยศอกครับ โอ้โหและ นี่ตีสู้ครับเสียบเข้าไปจึ๊กเข้าไปครับโอ้โห จึ๊กเข้าไปนี่ หนามยอกต้องเอาหนามบ่งครับ
มาดูความเดือดความสนุกครับทิ้งด้วยหมัดขวานะครับคาโรลีนาและพยายามจะเสียบด้วยเข่าขวา น้องแอนล็อกในน้องแอนเสียบด้วยซ้ายครับโอ้โหดูครับ เจอขวาสวนและพยายามตั้งกำแพงคา จังหวะทีบ แล้วเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับน้องแอน ดึงแล้วคืนด้วยขวาครับคาโรลีนาจังหวะวางซ้ายของน้องแอนเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยขวาของคาโรลีนาน้องแอนพยายามจะถีบขวาเจอแข้งขวาสวนครับ แล้วสวนด้วยแข้งซ้าย ดึงแล้วคืนครับโอ้โห ขยับนี่ครับแข้งซ้ายเจอหมัดขวา เบียดเข้ามาครับ